อุ๋งอิ๋งขอถ่ายรูปกับแม่แป๊บนึงลูก
ผู้ชายหายไป
เดี๋ยวให้
แม่เอาโทรศัพท์มาเลยค่ะ
มอนไทย
มาเลยค่ะ คุณแม่ยืนเลยค่ะ มาแม่ถ่ายกับแม่ไหม ถ่ายไหม ถ่าย ถ่ายแฟนของพี่อุ๋งอิ๋ง ยืนติดๆ พี่อุ๋งอิ๋ง พี่ลูก หนึ่ง สอง สาม
ชูสองนิ้ว
เรียบร้อยค่ะ ขอบคุณค่ะ
พอหยุด พอหยุดอยู่ไส
<laughs> ฐานบั้งไฟว่าซั่นค่ะ คือรู้จัก คือรู้จัก
เมื่อกี้เราไปขายกับเขาบั้งไฟเด้
โอ้ แม่นบ่ อีหลีบ่
เอา
เอาแม่แก้มก็สวย แต่เว้นแท้มื้อเนี่ย เอาลำหวาย วัยรุ่นแท้ ลำหวายซั่น
ไปลำถวายบ่
แมวเขามากิน
เออ เขาถามว่าที่ไหนไปลำหวายบ่
ไปเพิ่นลำยังไง
ผู้ใดล่ะเป็นที่เอาอะไรล่ะ
อุ้ย มีคนอยู่นี่ติเนี่ย ตกใจเบิด
คนดังครับ
ดังไฟบ่จ้า
ไม่ได้เงาะ เป็นคอนเทนต์มันเกิดจากแดดตอน
เตี้ย วะ
มันมาเด้อพ่อเอ้ย
พี่แก้มมื้อนี้คือบ่ไป
ฮะ
มื้อนี้คือบ่ไป
ไปอยู่มื้ออื่น
ไปใส่มา
ฮะ
ไปใส่มา
นอนอยู่นี่เราใกล้ๆ เนี่ย แต่ขนาดนอนตื่นมา 5 โมงแลงยังบ่ตื่นอยู่
เอากาวใส่เล็บปลอม
ใส่น้ำแดง
ถอดถุงมืออีหลีอะเนาะ เล็บเนี่ยเนาะ ถอดถุงมืออีหลี
ใส่น้ำแดง
เอามาหล่อดีดี
เอามาอ่างกูดี
น้าของพี่จีไปเฮ็ดอีก
เฮ้ย
วิแรงอยู่นะ
อุ๊ย
แรง
แรง แรงมาก ไหนขอดูเล็บหน่อย
แรงมาก
งามกว่าบีจีเบดีป้า
เรา
ของพี่จี
ไม่
สวย
เขาจะเคลมให้อยู่ให้มันยาวก่อน
เป็นโรคอะไรพี่จี้ น้ำตาลในเลือดสูงเหรอ
อุ๊ย
เอาข่อยเคยเห็นแต่
ได้เหรอ
ไม่ มันไม่ละมุน
ใช่ ปกติมันจะชัดเจน
มันไม่ละมุนไง มันขาวเกิน แล้วก็มันชมพูเกิน
เดี๋ยว ถ้าสมมติว่าสีขาวมาอยู่ตรงเนี้ยเป็นโรคแน่เลย
ไม่ ตอนแรกหนูจะเอาสีขาวตรงนี้นะแม่
เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งวิธีเพิ่นทำเล็บค่ะ
ยังไงนะ เฮ็ดยังไง
บีบกาวลงไป
อย่านั่งอ่ะ
กาวนี่ใส่เที่ยเดียวตอนละเที่ยหน้าก็ซื้อใหม่
ติดคนตาได้ปะ
ลองบอแม่
คือเขา
สิติดขนตาบ่เปียวมา
เอามา
เอามาติด
ติดได้คือกัน
คนตาเจ้าแบนไปเอามามีแลบติดอยู่ดิฮะ
คนตาติดคนตา ติดคนตาไม่แก้มก้อน
เอาก็หันมึงเป็นคนถามแม่ไอ้ไม่ได้ถามแม่
แม่ปล่อยว่ากี่เดียเขียวมันยังเบิดแท้
เนาะ ห่อนบ่ก็เปิดพัดลมแต่ว่าบ่ต้องหันมา
ตัดออกตัดออก
ฮะ
หาไอ้เด้อ
มันติดใส่เฉียวได้ปะนั่น
เอาเขียวคิ้วคิ้วญี่ปุ่นเนาะพี่ย่าแม่บอกเคยเห็นเตี่ย
นี่ มันติดใส่เฉียวได้ปะ
อย่างคืองามแท้ใส่เบิ่ง
ฮะ
คือบ่คุณ
งามแล้วเนาะ
คือเฮ็ดง่ายแท้
เขาคือบ่มีตัวนี้
ติดได้แล้ว
มีพวก
เขาบ่มีตัวนี้
นี่
คอยเบียร์ติดบอก
บ่มี
นี่ดิ
คนละสูตร
ชุดเดียวกัน
บ่คนละสูตรเด้สูมาเถียงของเขาอยู่มีรูปเพิ่มเติม
ก็นี่เดี๋ยวมันจะ
เทียงเทียงยังกันเทียง
อันนี้เป็นนั่น
เทียงเสียกัน
นี่หน่อยๆ
เทียงเสียกัน
เดี๋ยวเราเอามาให้นะ
ชำนาญอีหลีเด้
เคยเห็นเขาเจ้าติดแบบว่าเอาเข้าติดเล็บ
เจ้าแม่ติดเล็บเนาะเจ้า
เออ
ไม่มันต้อง
แม่ติดเล็บป้อม
คือชำนาญแท้
ติดที่เล็บปลอม เพราะว่าเดี๋ยวมันกินเนื้อ
เอ็ดดีแต่ว่า เออมือหน่อยๆอย่าดี
แม่มันไม่ค่อยมีเวลาเห็น
เออ
ขนาดรักที่เนาะของพี่ที่เพียงแม่
ติดป่ะไอ้มึง
ติดข้ามไหมแน่
ขนาดรัก
เอ็ดดีดีว่ะ
เออเฮ็ดดีดี
แม่จะต้องซื้อมาติดแล้ว
แม่มัน
ติดเข้าได้เลย
ง่ายเด้
น้ำหอนมันหลุดเลย
ดูเล็บแม่แก้มไม่รอดแล้วเนี่ย
โอ้ย
มันกาวมันนี่มันเป็นกาว
เดี๋ยว อันนี้ก็ยังติดไปแบบย่าไปดำหน้าแล้วเล็บจะออกไหม
ละลายในน้ำร้อน มันจะได้เอาไว้แกะง่ายๆไงลูกเวลาแกะก็เอามือไปจุ่มน้ำร้อนมันก็หลุด
เออ คือน้ำห้อนห่ออาบน้ำห้อน
เอาเหรอ
ใช่
ดี
แม่แต่ถ้าอาบน้ำธรรมดามันบ่ดีเด้
เอาไปมาเย็ดถือความหอน
โอ
แมน้
ผู้เชี่ยวชาญบอกแล้ว
เอามันไม่ได้แข็งคือจังหันเตาอันนั้นก็จะเอาบ่
แม
กาวมันไม่ได้ทนความร้อน
มันไม่ใช่เล็บ
เดี๋ยวเอาไดเป่าเลย
อันนั้นน่ะ
อะไรเปล่าออกก็ออก
อันนี้ก็เป็นกาวที่เขาทำก่อน
อันน้องมือน่ะก็ใส่กาวตาช้าง
แล้วมันมีร้านนี้อะไรเห็นข่อยทนทนนะมันบอกเวะเบอร์เบอร์ออกไหม อยากได้ไหมอยากได้ซื้อไหมอยากได้ซื้อไหม
อันนี้เราไปเจออันนี้เราไปเจอลูกน้องทำ
แต่ว่า มือหน่อยๆมันติดดีดี
เออ
เอา
เฮ็ดดีดีเบิ่ง
เจอ
เออ
ขนาดรัก
เดี๋ยวแต่ผู้เฮาอันนี้แต่เฮาเล่นอยู่ว่าซั่นดิ
นั่นน่ะ เออ
นี่สีนี่
เออ
เดี๋ยวมามากคนละมากยันมันจะติด
สวย
แม่
เหลี่ยมยบๆ
เอาอะ
เอา
ก็ได้เหลี่ยมยบๆดีแต่ว่า
ก็ยังไปเห็นของเหรียญดีละมันตื่นเต้นอยู่เดี๋ยวมันไปเห็นน้อง
แม่ติดบ่ละติดให้
โอ้ยมันบอกว่า
นิ้วก้อยไงใส่นิ้วก้อยได้อยู่
บอมันมีแผงอื่นไง
ที่แทงอยู่สีอื่นอ่ะสีอย่างไปแก้มใส่สีขาวเลยเนี่ย
สีขาว สีหยังเอาโอ้ยเบิ่งเล็บแหม่
แล้วให้
อุ้ยบอล
ก็ยังไปจกหลาม
เอาแม่แก้ว
สีขาว
มา
ใส่สีขาว
ของตาเอาสีขาว
แม่สี
เอาสีนี้ก็ได้เอา
สีนี่งามเด้อ
อุ้ยแม่สีนี่ล่ะเขากับเจ้าเลยแม่
สรุปได้ลาบ่พี่แก้ม
โอ้ ย
สีทอง
พี่แก้ม
ฮะ
สรุปได้ลาบ่
เอามาเทียบ
สรุปได้ล่าบ่ บ่ล่าหรอก เรากันเราสกัดดาวรุ่งแล้ว
แต่ว่าเราสิ
เดี๋ยว
แต่ว่าเราสิลาไปเกี่ยวเขาอยู่
เขาต้องล่าแนวไหม
โพดขึ้นพี่เคสเห็นพี่แก้วทันที
บ่อันหลายคนอยู่ดิ
แต่ว่าสิลาไปเกี่ยวเขาอยู่
เออนั่นมันบ่พี่ผู้มันสิไปล่ากอนหมู่
ข่อยกับศิลาคือกันแต่ข่อยศิลาเฮ็ดอย่างอื่นดอก
เออมันออกแน่แล้ว
แม่แก้วผมก็บอกกับแม่แม่แม่แก้ว
เจ้าเราบอกก่อน
พี่ไอเตี ไอเตี
พี่แก้ว
เอาก็เว้าซื่อๆแต่ว่าบ่ได้เฮ็ดเด้ล่ะ
กับแม่นกับบ่ได้เฮ็ดเจ้าเว้าซื่อ
อุ้ยงามแล้วงามแล้ว
โอ้ย มือข่อยก็มือหลองคนละสีเลยแหม
ติดไม่อ่านติดติดติดไม่แก้มติดติด
งามแล้ว
ยินแอนยาง
ๆติดติด
ติด
มันหลายเก่าบ่เนี่ย
แย่
มันเป็นหลายเก่าบ่
เทียบเล็บจับเบิ่ง
เทียบนิ้วเบิ่งเอาออกมาเทียบ
มันได้อยู่ดอกเขาก็ใส่มาตรฐานมาแม่นติ
บ่เด้
เอาเหรอ
ต้องเทียบเล็บก่อน ถ้าเล็บบ่ได้มันก็ใส่บ่ได้เด้
ใส่เบิ่งแหน่เบิ่งแหน่แม่เบิ่งแหน่
สวยจนเขากับฝีมือเลย
นี่ ถ้าว่าไปใส่เล็บจีน่ะบ่ได้เด้นี่หน่อยกว่า
เออเอาใจให้แน่สิไปล่ำไหวเร็วๆ
น้ำไหว
พอได้เหลือมา
เอาสิไปล่ำไหว
นิ้วก้อย
มันพอ บอก
ได้
คือนี่เดี๋ยวว่า
อาตีให้แม่แก้มแน่
สีมาแม่
บ่งามเลย
มือก็ยังมีบัดนี้
งามเลย
หมานแล้วมือ
แม่ล่ะ เพิ่นทาผ้ามือเฮาแล้วเด้น่ะ
มาในเด็กบ่
ฮะ
นี่เพิ่นทาครีมฟิลเตอร์แล้วเพิ่นถามหา
อ๋อสุพ่อหนาเป็นขาว
เฮาได้บัดนี้นี่มีอีกบ่ว่าซั่น
อย่าเด้อ
บ่มีเด้อบ่มีเด้อ
อย่าเด้อ ไม่ได้หาซื้อกันง่ายๆ
งามหลาย
ไม่ได้หาซื้อกัน
ค่ะ
สิบ่ได้ผิดกันพุ่นบ่
ง่ายๆนะคะอะไรพี่จี้ให้หนูหน่อย
งามหลาย
นะ
โอ
เอาให้หนูหน่อย้ซั่น
ยเขาลานส่วนเจ้าของก่อนหมู่เจ้าของบ่เอา
อันนี้ก็จะซื้อไม่ยากกัน
ชื่ออีหยัง
เออ อย่างหน้าขาวบ่
ชื่ออีหยัง ครีมฟิลเตอร์กันยังวะ
ครีมฟิลเตอร์ที่มีแก่
มันต้องทาตอนใดฉันยังบ่ทันได้รู้เลย
แต่เขาทา
ทาบำรุงเสร็จแล้วก็ทา
บำรุงแล้วก็ทาตัวนี้ต่อเลยแล้วก็ลงกันแดดทับไปเลยยิ่งขาวใหญ่เลย
อ๋อเออเฮ็ดถูกอยู่ เฮ็ดถูกอยู่เบอร์เช่า
แต่พี่หมอนทาหลังกันแดดนะ
อะไรเหรอ
ที่ทาก่อนกันแดด
ขึ้นอยู่กับว่ากันแดด
เขาคุยเรื่องอะไรกันอะ
แม่เป็นเนื้อแบบไหน
เออ
กันแดดเป็นเนื้อใสๆบ่นะ
เออไม่เป็นไร
ถ้าเป็นเนื้อใสๆทาก่อนก็ได้
ครีม
จัก จักทาก่อนทาหลัง
ถ้าหนูทาได้มัน
ทาก่อน
ถ้าหนูทามันจะขาวขึ้นไหม
แม่นบ่
ถ้าแม่เนื้อกันแดดเป็นใสๆนะทาก่อน
หน้าเธอลอยเลยค่ะ ถ้าทาขึ้นหน้าเธอลอยเลยค่ะเบียร์
งามแล้วงามแล้ว
พี่ให้ไม่แก้มนะ
เขาแม่แก้มเอานิ้วโป้งก่อน เอานิ้วโป้งก่อนเอา
โอ้ยมือแม่ไม่ขี้ไหล
แต่บอ
ได้
พอดี
โอ้ยมือสอดขวางกันจะสั่นละแม่
พอดีเลย
โอ้
โอ้
ย
ย
ยังเป็นอันเพิ่นอันนั้นมือพับขาเนาะ
เออ
เออ
ข่อยไม่ได้
เอา
มือบ่เคยไปหน้าเนาะ มึงมาว่าแม่กูมือสอดหวกเด้อมึงบ่ได้กินหวกเด้คันคือกูบ่สอด
มือข่อยจับแต่โทรศัพท์
เออมึงก็ได้กินยอนกูนี่ล่ะ
ถ้าไปกินอยู่เมเจ้า
อะไรคือฮวกอ่ะ
อ้าว อ้าว
ง่วง
เบบี้ฟอก
Baby fast
ฟอกหน่อย
เออ
fuck
บอกคือ อย่าง
up up
โอ้ยอีพับพาจะบ่ได้กินห่วงมึงก็เลยบ่รู้นะกู
โอ้ยกบ
เป็นพี่ฟอกคนนั้นมาคือมาจังสัน ฟอก
up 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 up
เออ
ต้องมีไฟก่อน
บาด
เล็บเดียวติ
เฮ้ยเป็นนายเลี้ยมยมยบ
เอาอ่างเพิ่นแน่นี่อ่างเพิ่นแน่ลูกสาวเฮ็ดให้
เป็นนายเลี้ยมยบ
ได้บอกวี
เอาต่อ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 
เดี๋ยวเขาคือคนละสีแต่ว่า
เย้
เออเดี๋ยวก็ซ้ำกัน
โอ้ย
แค่แต่คนละ
บาดหมอนอิงเนี่ย
อันนี้ออก
คนละสีเนี่ย
อูอันนั้นอัน
กบ
โอบเอา
บ่ได้โอ
อันนี้ของแท้
โอ้ เบ
อุ๊ย ว่าแล้วรบกวนกระเป๋าขึ้นรถวังหัน
ย
อันนี้ความ
ของแท้จ้ะ
กระเป๋าพี่อยู่บ้าน
เกิดมาบ่คือกัน
ไม่ใช่ละพี่
สร้างเฮ็ดเล็บเสียแล้วติ
เออ
สรุปว่าได้บ่ครบติ
เห็นบ่ครบนิ้วบ่
บ่ครบ
เนาะมันมีเวลาไปตัดจับ
มื้อ นี้เบิ่งไลฟ์สดน้องเด้อพยากันใช้กับว่าพี่น้ำน้องได้มื้อนี้เนาะหัวอะไร
คอยนั่งฟังอยู่กับแม่ยายมิตรกังน้ำ
หัวติ ตามก่อน
มวนเด้
นี่เพิ่นไลฟ์สดบ่
เออหัวตะบกตักใจ
แม่ยายกังน้ำแล้ว
เราซื้อกับหุ้งกันบ่ไปเปิดปอกหัวอีกอ่ะ
นี่เราร้องเพลงเด้
เออ
โดกจานบ่
ทั้งที่รู้สึกได้ตลอด
ไปไหนลาบ่
บริการใส่
เห็นลูกร้องก็ร้องนำลูกแล้วจะน่าพอเพิ่นว่าแม่
อยากบอกคือเขาอ่ะ
เออ แต่ก็โอ๊ยผู้เฒ่าเอ้ย
มาจัดมาจัดมา จัดมาได้สั่ง
เอ้ยสร้างแหม่
สั่ง
สร้างเป็น
สร้าง
สั่ง
เอ
แม่สิไปจากโง่
อ
เออ
นี่ละปิดฤดูกาลสิพาไปเปิดร้านเล็บ
ฮะ ก็แล้วแม่ก็สิไป
<laughs> เออพอดีล่ะพอได้ไปเฮ็ดง่ายๆ
แม่แก้ม
แจ้งคนแล้วเพราะ
เนี่ย
แม่แก้ม
ว่าแม่ลุงเราอยู่จนฮอด30เนี่ย
แม่แก้มเออปิดฤดูกาลสิพาไปเปิดร้านเล็บยังวะ
ยังว่า
แม่สิไปติดทุกมื้อเลย
นี่ล่ะลูกค้า
รับต่อเล็บค่ะ
ร้านเล็บเข้ามาเลยนะ
อันนี้คือลูกค้า VIP นี่
อุ้งอิงอะไรนะ
อืม
ยืนซบลบอยู่นี่
ต้องมีชื่อร้านนะ
อืม
บอก
ตอนมีซื้อร้านเหรอ
แม่น เล็บมันมาจากไหนนะผมก็แห่แล้วนะอันเล็บแต่เขาว่าจังไหนคือ
อุ๊งอิงเล็บต่อ
เออ
เอ
รัตนากรเล็บต่อ
อ
บ่แม่น
เอียงค่ะ
บ่แม่น
อุ๊งอิงต่อเล็บ
อุงอิงบิวตี้บอก
บ่แม่น
เอียงค่ะ
อุงอิงเดอะซาลอนซาลาด
เขาสิมาซาลอนยังแต่สาวเขาต่อ
ซาลอนเฮ็ดผม
บ่ได้เฮ็ดผมแหม่
แต่เล็บ
อุงอิงเดอะซาลอนซาลาด
หนู
มันเกี่ยวกันดิ
อิหยังก็
เขาสิมาซาลอนน่ะแปล
ชาละ
สลัดจังได๋
ว่าอย่างจะถามก่อน
ซาลอนแปลว่าหยัง
เออซาลอน
ซาลอนกันเล็บไงซาลอนน่ะผม
เออ
นี่ก็เฮ็ดผมล่ะเฮ็ดเล็บซาลาน
ซาลอนคืออย่างเหรอ
ซาลอนนั่นเล็บไงซาลอนนั่นผมบอกค่ะ
เดี๋ยวซาลอนคือ
เออ
ต้อง
อย่าง
หันว่า
โอ๊ย
เดี๋ยวซาลอนคืออย่าง
ปวดหัว
ปวด
ค่ะสำหรับคลิป
ซาลอนมันเฮ็ดไส
หัว
นี้ฝากไว้เท่า
แม่
ซาลอนคืออย่าง
นี้ขอบคุณค่ะ